สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับรถนะคะในช่อง Rose Travel คลิปนี้นะคะก็จะมาเฉลยว่ารัฐบาลนะคะรู้ได้ยังไงว่าผู้ที่ลงทะเบียนเราชนะนั้นมีรายได้เกิน สามแสน บาท และมีเงินเก็บในบัญชีรวมกันเกิน ห้าแสน บาทนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Rose Travel ด้วยนะคะ โครงการเราชนะนะคะ ก็จะเปิดให้ลงทะเบียนวันแรกในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะคะ โดยนอกเหนือจากผู้ที่เป็นข้าราชการ ผู้ที่อยู่ในประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม แล้ว ยังมีอาชีพอิสระหลายคนนะคะ ที่มีรายได้เกิน สามแสน บาทต่อปี หรือมีเงินฝากในบัญชีเกิน ห้าแสน นะคะ ก็จะถูกตัดสิทธิ์ไปด้วยนะคะ จึงเกิดคำถามว่าทางรัฐบาลจะรู้ได้ยังไงนะคะ ว่าเราเข้าข่ายสองกลุ่มนี้นะคะ โดยเขาอ้างถึงฐานเศรษฐกิจนะคะ ว่าได้ออกมาเผยแล้วว่า หนึ่ง นะคะ กลุ่มผู้มีรายได้ประเมินเกิน สามแสน บาท หลังจากที่ประชาชนทั่วไปลงทะเบียนแล้วเนี่ย ทางกระทรวงการคลังจะตรวจสอบนะคะ ว่าท่านได้มีการยื่นแสดงแบบรายได้การเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหรือไม่นะคะ หากยื่นก็จะดูว่ามีรายได้ก่อนหักค่าลดหย่อนเกิน สามแสน บาทหรือไม่ ส่วนในกรณีผู้ลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยา ยังไม่เคยยื่นแสดงแบบรายได้การเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดามาก่อน กระทรวงการคลังนะคะ ก็จะยกผลประโยชน์ให้กับผู้ขอรับสิทธิ์รายนั้นๆ หากมีคุณสมบัติอื่นครบ ก็จะได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา สามพันห้าร้อย บาทนะคะ สอง กลุ่มผู้มีเงินฝากรวมทุกบัญชีเกิน ห้าแสน บาท โดยหลังจากลงทะเบียนแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบว่าบุคคลที่ลงทะเบียนเอาไว้นั้น มีบัญชีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันเกิน ห้าแสน บาทหรือไม่ หากไม่เกินหรือมีคุณสมบัติอื่นครบก็จะได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา สามพันห้าร้อย บาท ซึ่งก็ต้องรอดูกันนะคะว่า โครงการนี้จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีไหมนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ก็สำหรับใครที่ลงทะเบียนนะ ก็ขอให้ได้รับเงินกันทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ แล้วก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ